เกษตรอินทรีย์ตอน 5 เหตุผลทำไมต้องเกษตรอินทรีย์ 1. การเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค อาหารออร์แกนิคช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ ตลาดอินทรีย์มีความต้องการมากขึ้น ตลาดอาหารปลอดภัยมีความต้องการมากขึ้น 2. อินทรีย์ให้ผลผลิตที่มากกว่า ด้วยรสชาติที่อร่อยกว่า วิธีการทางชีวภาพที่ให้ผลผลิตที่ดีกว่า จำนวนมากกว่า 3. ความปลอดภัยที่เหนือกว่า ด้วยต้นทุนสุขภาพ จากการไม่เสี่ยงจากการใช้สารเคมี ทำให้มีค่ารักษาน้อยหรือไม่มีเลย 4 ดินมีความสมบูรณ์ระยะยาว ทำให้พืชผลติดผลง่ายกว่านั่นเอง ต้นทุนน้อย กำไรเพิ่ม แค่เปลี่ยนวิธีการ ผลลัพธ์ก็เปลี่ยน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ